ไปกบร่องซอยซั่นเฮ็ดได้ร่องหนึ่งนี่ล่ะ
แขนไข่
ซื้อรถก็เลยวาง
ใส่เป็นหลอด
สิให้เฮ็ดซอยเฮ็ดบ่ไหวเพราะเจ้าของเฮ็ดเบิ่งเราก็เลยว่าเออ เราต้องเมื่อยคักล่ะเลยว่า
เฮ็ดแต่เฮาบ่ดาวเรือง
เฮ็ดแต่เฮานั่นล่ะจ้ะ
เอาไปขายใส่
นี่เถ้าแก่มารับ
โอ้มีเถ้าแก่มารับ
ครับเถ้าแก่กรุงเทพฯ มันมาต้นน้อยมันบ่ได้กบร่องมันเนี่ยเอาบ่ทัน
เพิ่นให้จังได๋ล่ะพ่อ
เพราะว่าเป็นดอก
ให้เป็นดอก
ดอกละ60 ตังค์ 65 ตังค์ 70 ตังค์
อ๋อ
ก็ 50 ตังค์ในส่วนมากอะ 45 ตังค์
ได้อยู่ประมาณ 70 80
โอ้ดอกใหญ่กะนั่นพร้อมบ่
จ้ะ
คันดอกใหญ่กะราคาสูง
ก็ราคาจังหนึ่ง
โอ้ มาคือใหญ่เลย
ดอกน้อยก็สิจังหนึ่ง
บางคนกบดินได้กบร่องได้ มันก็เอาหญ้าได้ทันเนี่ยมันก็สิใหญ่กว่านี้
จังว่าสิได้เอารถมากบร่องเพิ่นนี่
โอ้ คิดว่านั่นกบร่องได้เอาหญ้าได้ก็สิงามกว่านี้
งามกว่านี้ ดอกใหญ่กว่านี้
เอา แต่นี่บ่ทันได้เข้าร่องเนาะ
บ่จ้ะ
บ่ทันได้เข้า แต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดให้เบิ่งพื้นที่นี่แหละนี่ พื้นที่เตรียมไว้นี่
ว่าวันหน้าก็จะได้หยุด บ่ให้มันติดจิก ให้มันโค้งได้
อ๋อ
เพราะนี่มันต้องเอาอันไม้มากบไว้เนาะ เวลามันติดมันเลี้ยว โค้งออก โค้งออก โค้งออก
เฮาก็ได้รถเราก็จั่งปรับใส่ไป แต่ว่ารถพวกนี้มันมีตัวไถเนาะ แต่ว่าคันนี้เฮ็ดตามร่องกัน พรวนก็ได้ พรวนเลยก็ได้ดอก บ่ต้องไถก็ได้ แต่ว่านี่ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งสู่ขั้นตอนนะ ตั้งแต่ใส่ผาน อันนี้ก็สิมาสอนผู้ใดผู้ใช้งานนี่ ผู้ใดผู้ใช้พ่อบ่ นี่บ่ผู้ใช้ เอาพี่บ่ใช้บ่ บ่ใช้ <laughs> บ่แม่นว่ามาเฮ็ดให้เบิ่งมาสอน ต้องได้ใช้นำ <laughs> เดี๋ยวก็จะสอนเป็นขั้นเป็นตอนก่อนเนาะ เฮาจั่งลงแปลงกัน
ขึ้นร่อง อันไปกบร่องซอยซั่น เฮ็ดได้ร่องหนึ่งนี่ล่ะ
แขนไข่
ซื้อรถก็เลยวาง สิให้เฮ็ดซอยเฮ็ดบ่ไหว
สิเฮ็ดซอย
ไปเบิ่งรถว่าซั่น
คิดว่าลาวสิเมื่อยปานใด บัดนี้ลาวเฮ็ดผู้เดียว
แม่น
ก็เลยซื้อให้ลาวเลย
แม่นค่ะ เพราะเจ้าของเฮ็ดเบิ่งแล้วก็เลยว่า เออ ลาวต้องเมื่อยคักล่ะเลยว่า
คันได้รถมา คันแม่นเจ้าของบ่ไหวก็สิจ้างลูกจ้างหลานเฮ็ดให้
ลองเปลี่ยน
มื้อหนึ่งจ้างเพิ่น 500 จังซี่ก็ไปกว่าเฮาจ้าง 300 หลายๆ คนน่ะนะ
อาจจะบ่ทันได้นั่นปานใด เดี๋ยวก็สิ้นครับ เฮาเจ้าของอีก
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ยามเลี้ยวเหวี่ยงเลย เหวี่ยงเลย เอาล้อลงในร่อง ก็ไถไป แม่น อ้ายพ่ออยากลองปล่อยคลัตช์ มีแต่กดกับยกพ่อ คันอยากให้มันเข้ากด ถ้ามันบ่ไปยก
หญ้าขึ้นมาส่ำนี้ ฆ่าหญ้าได้นะวะ
คือดินเฮาดีอยู่แล้ว เฮาไถซื่อก็ได้เด้ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาจะเบิ่งว่าขั้นตอนพรวนมันเป็นจั่งใด แล้วก็ยกแปลงเป็นจั่งใด แล้วเฮาจะเฮ็ดให้เบิ่งทั้งหมดเลย ว่างั้นเฮาไถเนาะ บัดนี้เฮาก็สิตีพรวน พรวนนี่ล้อไปข้างหน้า คมก็ต้องไปข้างหน้า แต่รถคันนี้มันปั่นได้สองทิศ ปั่นหน้าปั่นหลัง สิปั่นจั่งใดก็ได้ แต่ว่าพรวนเฮาแนะนำให้ปั่นไปข้างหน้า แต่ว่าคันปั่นหลังนี่ต้องใส่คมให้มันหันไปข้างหลัง
เดี๋ยว เดี๋ยว พ่อ หยุดก่อน ก่อนที่ไปเนาะ เฮาสิมีการปรับแฮนด์ ว่าเฮาตอนนี้เฮาทำงานสบายบ่ เฮาจะปรับตลอดนะพ่อ
ปรับแฮนด์นะครับ ให้เข้ากับสรีระเจ้าของนะครับ ปรับง่ายๆครับ โดยการกำตัวปรับอยู่แฮนด์นะครับ มันจะง่าย
สูงปานใดพ่อก็ไปเฮ็ดอยู่ พ่อต้องปรับตามระดับมัน ปานนี้ ไป
ตายเด้อพ่อเนี่ย เห็นบ่ ได้ ก็ยังว่ามันเข้าร่องได้เลย เป็นไงพ่อ เห็นภาพบ่ ตายอยู่เนี่ยเนาะ หญ้าก็ได้ วันนี้เฮาสิบ่ได้สาดกลบให้เบิ่ง เพราะว่าพ่อฝังอันสายน้ำยางไว้อยู่ เพราะว่าคันเฮาสาดกลบปุ๊บ สายพ่อสิกลบเลย มันจะต้องเสียเวลาเก็บอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาดให้เบิ่งอยู่พุ้นเนาะ ผู้ใดก็เป็นผู้อยากซื้อ ให้ผู้ใดเป็นผู้เห็น พี่บ่
ผู้ใดอยากได้
เห็นเพิ่นเฮ็ดเมื่อย ลิโตนเพิ่น
ก็เลยอยากหาเครื่องทุ่นแรงซอยนะครับเนาะ
หาเครื่องทุ่นแรงให้เพิ่น
บ่เหลือตนจังได๋ เอาบักจกขึ้นแปลงเองมื้อนี้แหม 2 ไร่
จริงครับ
2 ไร่ สองคนตายายขึ้นแปลงเอง บักจกกับกบ
ไคกว่าบักจกบ่ ไคกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะ
คือมันสิได้เร็วกว่าแฮงคนแน่ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง คือเฮาบ่ทันเรื่องการทำ การใช้งานของ
ต้องรถฝึกฝนจักหน่อยครับ
เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เออ กูสิเอาแบบนี้ละ
ครับ
ทำแบบนี้แล้วมึงค่อยสิ
มันสิฮู้เองเนาะ
ปรับใส่เนาะ
ประยุกต์ใส่ อะแดปใส่
แต่ว่าเป็นร่องมันนี่ที่ดีเด้อเนาะ
แม่นครับ ร่องมันก็ดี ขึ้นอยู่เฮาว่าเฮาสิเอาส่ำใด ความกว้างส่ำใด เฮาก็แบ่งเอาก่อนครับ กะเบิ่งเอาไม้สักเบิ่งก่อนก็ได้ ว่าสิเอาฮอดนี่ เอาไม้ไว้ยังสิบ่เอียง
ปลูกอันนี้นี่มันต้องตอนตีดิน ตอนยกร่อง ตอนพรวนดินนี่ มันสิเร็วกว่าแฮงเฮาถูกไหม
ตอนที่เฮ็ดแปลงที่แรกนี่ต้องเอารถใหญ่เพิ่นมาปั่นอยู่แล้วล่ะ
มาปั่น
อ๋อ ครับผม
เพิ่นเอามาไถก่อนแล้ว
บัดที่นี่ก็สิเอารถน้อยเฮาเนี่ย
ตีขึ้นร่องครับผม ก็สิประมาณนั้นแหละครับ
แล้วมื้อนี้ก็ยามขายหญ้าก็ยังเอามันเข้าร่อง
แม่น
เออ สาดกบโพนเนาะ เป็นจุดประสงค์หลักที่ถูกต้องกันแล้วครับ
นี่ครับคือประโยชน์หลักของเพิ่น สินค้าของเฮาก็จะมีรับประกันเนาะครับ แล้วก็เฮาสิดูแลหลังการขายครับ คือสโลแกนของเฮาล่ะ บ่ถิ่มบ่ป๋า มีอิหยังคือโทรหาเฮาได้ตลอดครับ อะไหล่เฮามีครบทุกชิ้นส่วนครับ มีทีมช่างอยู่ศูนย์บริการของเฮา
โกลเด้นฮอร์น
โกลเด้นฮอร์นครับ
โอเคเนาะพ่อเนาะ มีหยังก็โทรสอบถามกันเลย การใส่บ่เป็น เออ ลืมจังซั่น ลืม มันใส่จั่งใดก่อจั่งซี้นะ ก็โทรมาโลดเนาะ
บัดนี้สิได้ขอตัวได้อพ่อบัด สเตลล่าเนาะครับเนาะ บัดเนาะ